มาดูใกล้ๆครับ วันนี้มาดูการทำงานเครื่องปลูกมัน CP สองร้อย เอฟ สองร้อย ก็คือ สองร่องนะครับ คือมีถังปุ๋ยด้วยขนาด ห้าสิบ กิโลนะฮะใส่ปุ๋ยมาแล้วก็คือทั้งกระสอบเนี่ยใส่ได้เลย เต็มไม่ล้นนะครับ โอ้โห วันนี้นี่ เอ็ม เก้าแปด เลยนะ เรียกว่าไปแบบเนียนๆ สบายๆเลย แต่ว่ารุ่นที่ใช้ได้นะครับ ก็มีทั้ง เอ็ม หกสิบ เอ็ม หกสิบสอง เอ็ม เจ็ดสิบ หรือ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะที่มีที่นั่งสองที่ก็คือต้องมีคนเสียบท่อนมันอยู่ สองคนนะครับ เราไปดูการทำงานเลยว่าเป็นยังไงนะครับ